ครับ วันนี้มาพบกับ Beretta FS92 นะครับปืนดาวเนี่ยกล่องเขาเล็กนะครับกล่องเขาเล็กนิดเดียวแค่ฝ่ามือนะครับมาดู ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลส Beretta จะออกมา 2 ตัวนะครับเป็นตัวเหล็กตัวหนึ่งกับตัวสแตนเลสตัวหนึ่งนะครับ คือจริงๆคนที่ไม่คุ้นเคย Beretta เนี่ยก็จะ คนเอเชียจะลำบากอย่างสมมติว่าตัว CZ เนี่ยเวลาผมกำเนี่ย มันจะกำพอดีนะมันจะเข้ามือ แต่ว่าถ้าเรามากำ Beretta เนี่ยถ้าคนไม่คุ้นเคยเนี่ย นิดนึงเขาใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากถ้าเราถือบ่อยๆแล้วเราคุ้นเคยกับปืนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราก็จะคุม recoil ได้แล้วตัวนี้เป็นตัว full size ก็คือเป็นลำกล้อง5นิ้วนะครับเป็นลำกล้องสแตนเลสปืนได้เก็บ เดี๋ยวมาดูนะครับเนี่ยเป็นลำกล้องสแตนเลสนะครับแล้วไกล็อตเข้ายาวนะครับแล้วก็กลไกเนี่ยจะเป็น ข้อแตกต่างของตัวนี้คือท้ายลำกล้องเนี่ยเขาจะไม่มีทางลาดป้อนกระสุนถ้าเป็นลำกล้องแบบตัดมาเลย ตัดมาเลยแล้วก็ กระสุนเนี่ยมันไม่มีทางลาดนะครับเวลาแม็กเข้าไปเนี่ย นะครับมันคือมันตรงพอดี พูดง่ายๆพอแม็กเข้าไปเนี่ยมันจะตรงพอดีตรงแล้ว ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรเป็นตัวนี้พิสูจน์ตัวมานานแล้วก็ ถูกลอกไปเยอะมากเลยถูกลอกไปทั่วโลกเลยนะครับลำกล้องแผ่นประกับเนี่ยเป็นยางนะครับแต่ว่าเขาเป็นตัวสกรูหกเหลี่ยมนะครับก็ ค่อนข้าง นี่แล้วก็สะพานไกลอยู่ข้างนอกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Beretta นะครับสะพานไกลอยู่นี่นะครับ แล้วก็ เขาก็มี safe เนี่ย safe ลดนกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง นะครับ คือ safe เขาเนี่ย จะลดนกลงไปนกชิดโครงนะครับไม่ใช่ hard lock นะครับเป็นพอเดี๋ยวผมจะง้างนกให้ดูใหม่นะครับ ถ้าเรา safe ไว้เนี่ยก็เขาเรียกนกตก นกตกคือไม่สามารถจะง้างนกได้นะครับเราต้องถ่ายอย่างนี้แล้วเวลาผม safe นะครับเดี๋ยวผมจะกดฝั่งนี้แล้วกันจะได้เห็นชัดนะครับ เนี่ยพอเรา safe ปั๊บเนี่ยมันจะลดนกให้ก็ค่อนข้างปลอดภัยกับผู้หญิงนะครับส่วนนกสับเนี่ยเขาก็เป็นทรงที่เรียกว่าไม่ค่อยติดเสื้อผ้าเวลาชักอ่ะมันจะเล็กนิดเดียวนะครับนกสับเล็กนิดเดียวแล้วก็ beaver tail เขาก็ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับตรงๆออกไปเฉยๆนะครับประมาณนี้ปุ่มปลด magazine เนี่ยก็ กลมๆเป็นปืนรุ่นเดียวกับพวกนี้สร้างหลัง CZ แบบยุคแรกๆอาจจะกลมไม่ว่า1911ก็คือมันก็หลบมือได้นะครับหลบเสื้อผ้านะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนไกเนี่ย ไกนะครับผมจะดูถ้ากรณีเรา safe เนี่ยไกเขาจะตัดสะพานไก ครับตัดแล้วก็ตัดกลไกเนี่ย สะพานไกเนี่ยวิ่งจริงแต่ว่า จะไปไม่ถึงนะครับทีนี้เรามาดูเนี่ยเวลา safe เนี่ยเราจะเหนี่ยวไกไม่ได้เลยจะวืดวืดนะครับจะวืดวืดแต่ถ้าเรากด safe เนี่ย ไกจะเป็นไก double นะครับ พอๆกับปืน รีวอลเวอร์ของสมิธนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ เขาจะมีอาการ พอเราเหนียวเนี่ยมันจะมีระยะฟรีนิดหนึ่งนิดเดียวแล้วก็ก่อนลั่นเนี่ยจะมีระยะตึงก่อนลั่นนิดหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูไกซิงเกิลนะครับว่าซิงเกิลเป็นยังไง การซิงเกิลก็มีระยะฟรีนะครับเนี่ยดูนะระยะฟรีนิดหนึ่งฟรีแล้วก็ ครับสแตนเลสเนี่ย ตัวเนี้ย สไลด์เป็นสแตนเลสลำกล้องสแตนเลสแต่โครงเนี่ยเป็นอลลอย จึงรู้สึกว่าน้ำหนัก ลองเอาใส่นะก็ลองกดดูนะครับว่าการปลดมันค่อนข้างทำได้ง่ายนะครับประมาณนี้ แล้วก็ข้างหลังก็มี ห่วงสาย lanyard lanyard คือสำหรับทหารเวลาใช้เนี่ยเขาก็จะเอาสายล้อมกันปืนตกโอเคครับ อันนี้มาดูการถอดปืนนะครับ ปืนปลอดภัยโตเกียวนะครับปลดแมกกาซีนออกมานะครับ แล้วก็ ลองค้างสไลด์ดูก็ได้ ค้างสไลด์ดูแล้วก็ทีนี้ปืนเนี่ยเวลาค้างสไลด์เสร็จมันจะมีปุ่มปลด ปลดสำหรับถอดปืนเนี่ยกดออกมาจะยุบครับ แล้วก็กดลงไปพอกดเสร็จเนี่ยแล้วก็ปลดข้างนี้ลงนะครับ แล้วก็ปลดสไลด์ออกก็ดึงออกมาครับ
ปรับทางนี้ใช่ไหม
เนี่ย โครงสร้างพวกนี้
ปรับปกนี่มันปรับแสง
เป็นโครงสร้างที่เหมือนพวก CZ
ถ้าปรับ
พิสูจน์ตัวเองมานานนะครับพิสูจน์ตัวเองมานาน
ไม่ใช่ปรับให้มันเป็นจุดเดียวอ่ะ
อันนี้ตัวเตะปลอกกระสุนนะครับ ก็จะดำๆหน่อยเพราะเจ้าของเขาหยอดน้ำมันเยอะ
อันนี้ปรับขึ้นลง
นะครับแล้วก็เดี๋ยวดู
อันนี้เป็นแสงลบแสงครับ
ถอดแมกกาซีนนะครับเนี่ยแมกกาซีนเขาเนี่ย จะเห็นว่ากลไกเขาเนี่ย
ซ้ายขวาแล้วก็อัน
ผมเห็นแล้วผมก็ทำอะไรได้ไม่มากเพราะว่า
นี้ เป็น
จะมีกลไกฝังอยู่ ทีนี้เวลาลำกล้องเขาวางอ่ะ
เพราะว่างั้นเนี่ยลบแสงออก
เห็นไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึง
ลบแสงน้อยๆ
คือช่วงลำกล้องวางกับกระสุนวางเนี่ย
เลยนี่มันขึ้นสูงอยู่
มันวิ่งเข้าไปเลยมันไม่ต้องมีท้ายลำกล้องตรงเนี้ยนะครับมันไม่ต้องมีนะครับ
อ๋ออันนี้ซ้าย
ก็ประมาณนี้สปริงเขาก็แถวเดียวแถวเดียวยาวๆนะครับ ลำกล้องเขาค่อนข้างยาวยาวมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงเพราะเป็นลำกล้องจะไม่มีสันขัดกรนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีการ บอกตีตายี่ห้อไว้นะครับ แล้วก็ proof mark นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับผมจะลองประกอบนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ใส่เข้าไปนะครับ กลไกเขาจะแปลกๆแปลกๆกว่าพวกปืนที่เราเห็นว่าเป็น short recoil แหละผมเองก็ไม่ค่อยคุ้นเคยขอนิดนึงอ่ะขอนิดนึงอาจจะมีการขลุกขลักอันนี้เป็นธรรมชาติเลยเราทำให้ดูว่า เราเป็นธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนศูนย์เนี่ยเขาก็จะติดประกับตัวปืนเลยนะครับศูนย์ส่วนศูนย์หลังปรับได้ มันก็ซ่อมได้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าช่างไทยก็เก่งนะครับ จะพอกจะอะไรนะครับ ส่วนเวลาประกอบเนี่ยก็ ไล่จากจุดนี้ไล่เหมือนคล้ายๆปืนโพลิเมอร์ ถ้าปืนเหล็กหรือปืนโลหะจริงนะเขาจะไล่จากท้ายเลย แต่ว่าตัวนี้ก็ไล่ตรงกลางคล้ายๆปืนโพลิเมอร์นะครับ ไม่รู้ว่าก๊อกเนี่ยแอบถอดแบบเข้าไปหรือเปล่า เพราะว่า เวลาเขาหล่อเป็นพลาสติกขึ้นมาเนี่ย มันจะไล่กันจากบริเวณนี้ครับ ก็ นะครับ เราจะไล่ไป แล้วทีนี้เวลาเราประกอบเหมือนเดิมเราค้างผมจะตะแคงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ให้ลำกล้องออกซ้ายขวาแต่ผมจึงตะแคงตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็บิดตัวนี้กลับมา พอบิดกลับมาตัวนี้จะเด้งขึ้นถ้าเราบิดลงเนี่ยตัวนี้มันยังยุบอยู่นะครับจะให้ดู สมมติว่าเราถอดเนี่ยตัวนี้จะยุบนะครับเดี๋ยวผมจะบิดตัวนี้กลับมาเดี๋ยวผมใช้ดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเด้งมาละเด้งปั๊บกดไปเนี่ยปืนทำงานได้ละเรียบร้อยแล้วจิตวิทยาเนี่ยมันเห็นได้ใหญ่เงี้ยมันวิ่งกันละมันไม่อยู่แล้วนะครับน่าจะคนบ้าหรือคนเมายาก็แล้วแต่อยากจะได้อะไร ก็คงจะได้สิ่งที่ต้องการ แล้วก็นิดนึง ช่วงซื้อเนี่ยซื้อมากี่ปีนะพี่
ปีนี้ปี11
ปีที่11ตอนนั้นอะเบเรตต้าดังขนาดไหนคุณรู้ไหม ดังจนขนาดว่าเวลาขายปืนอะให้แม็กตัวเดียว ไม่รู้แหละ คุณจะซื้อไม่ซื้อเรื่องคุณจะไม่ง้อคุณก็ต้องได้แม็กกาซีนตัวเดียวแต่ถ้าเป็นปืนที่ง้อลูกค้าเนี่ยเขาให้ 2-3 ตัวเลยนะเบเรตต้านี่เขายืนยันว่าเฮ้ยเขาเจ๋งจริงผมไม่ให้ผมให้ตัวเดียวนะครับแล้วก็ serration ก็ด้านหลังละเอียดส่วนไอเนี้ยถามว่า ทำไมเขาเปิดมีช่วงหนึ่งตอนปี35เนี่ยสงครามทะเลทรายเนี่ย ช่วงนั้นน่ะเขาเข้าไปตรวจกัน แนวแถวๆนั้นน่ะผมจำไม่ได้ดี เพราะว่าเขาต้องการไม่ให้มีปืนติดขัด Sig Sauer เนี่ยเป็นหลังปิด ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือ SIG เนี่ยต่อเกลียวที่เก็บเสียงไม่ได้แต่เบเรตต้าตัวที่เป็น M9 เนี่ยเขาจะมีที่เก็บใส่ท่อ CZ P10C ซึ่ง CZ เนี่ยเขาโฆษณาว่าถ้าเขาตบแม็กแรงๆเนี่ย แล้วสไลด์จะกลับเดี๋ยว มาดูที่ตัวปืนนะครับผมจะตบนะครับ คือปืนต่อสู้นะครับเขาดังตัวนี้ บังเอิญ เจ้าของ เบเรตต้าบอกของผมก็ไปนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเองก็ไม่เคยรู้ว่า เบเรตต้าเนี่ย ตบแม็กแรงๆแล้วก็ไปนะครับเจ้าของเขาบอกเฮ้ยเขาก็ไปผมก็เพิ่งรู้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ
150
ครับดูนะครับ นี่ไปนะครับ อันนี้เพิ่งรู้นะครับเพราะผมเองไม่ได้ใช้เบเรตต้าเดี๋ยวผมจะลองให้ใหม่อีกทีหนึ่ง บางคนสงสัยว่า ปืนเนี่ยไปแต่งมาหรือเปล่าไปทำอะไรมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะบรรจุนะครับ บรรจุกระสุนนะครับเดี๋ยวจะตบให้ดูอีกทีนะครับไปดูนะครับ เห็นไหม โอเคนี่ก็คือความพิเศษอย่างหนึ่งของเบเรตต้าแล้วก็เวลา safe เนี่ยจะลดนกเป็น safe นี้นะ ครับอันนี้ก็ปลอดภัยระยะนี้ประมาณ10กว่าเมตรอ่ะ10กว่านะครับก็จะลองปฏิบัติการของปืนนะ โอ้โหสไลด์นิ่มมากเลยสไลด์นิ่มเกิดจากอะไรรู้ไหม ไกรอดเนี่ยไกรอดบริเวณเนี่ยมันยาว พอไกรอดยาวเนี่ยจังหวะที่มันยุบตัวเนี่ยมันให้จังหวะยุบตัวให้เราง่ายแล้วมันจะค่อยๆตึงแต่ถ้าปืนยิ่งสั้นเท่าไหร่เนี่ยคุณจะดึงสไลด์ยากนะครับประมาณนี้แล้วก็ผมจะทดลองยิงนะครับ ผมยิงนะครับเทหูแล้วนะครับ โอเคครับจะทดสอบด้วยมือซ้ายนะครับ รู้สึกจะหล่นมาจากขอบวงกลมนิดนึงเพราะว่าเราใหม่แล้วครับไปยิงด้วยมือขวานะครับ
ตอนนี้มีอยู่6นัด คือ
เข้ากลางเลย
มือขวาเข้าไปเกาะบริเวณเล็กนะครับต่อไปจะใช้ยิงเร็วนิดหนึ่งครับข้างละ3นัดนะครับ มือซ้ายครับ ลื่นไหลแบบสากระจายยิงปืนทั้งสไลด์ครับเวลายิงช้าเนี่ยมันก็เข้านะครับแต่ยิงเร็วเนี่ย เรายังไม่ได้ปรับตัวเดี๋ยวเรามาดูระยะใกล้กว่านี้นิดหนึ่ง เป็นลูกหัวแดงนะครับของ Bullet Buster ลูกหัวแดงมาดูลูกนะครับประมาณนี้นะครับลองยิงเร็ว ดูกดสไลด์นะง่ายมากยิงเร็วนะครับ เวลาเรายิงเร็วเนี่ยมันจะเกาะเป็นกลุ่มเห็นไหม มาทดลองยิงด้วยมือขวานะครับ ทดลองดึง ปืนลูกยาวเนี่ยค่อนข้างจะสบายทั้งการกดทั้งสไลด์ทั้งการดึงสไลด์ เวลา magazine มันวางเห็นปะ
เลยนะ นั่นแหละ
magazine วางเนี่ย
กลางจอแล้วก็เราก็เลื่อนมาทุกระดับสายตาเราไปพร้อมต้องต่อ
กระสุนเนี่ยมันจะตรงลำกล้องพอดีนะ ไม่รู้จะเห็นไหม
เอาไปเข้า
เดี๋ยวมาทางนี้เนี่ยกระสุนมันจะตรงลำกล้องพอดีมันถึงจะไม่มีทางลาดมันจะวิ่งเข้าไปเลยนะครับ
มันเป็นมัวคือ
เดี๋ยวดูนะมาดู
โอ้ปืนหนักดีเลยอ่ะ
ขอกินซ้ายครับ
เอาที่ไปวางเลย
มือซ้ายกินซ้ายครับเดี๋ยวไปดูมือขวาครับ
เข้ากลางเนี่ย โอ้ เจอเอ็กเลยนะ แจม เข้าทุกนัด
มาดูครับ ก็เนี่ยอันนี้เป็นมือซ้ายหลุดมา2นัด ครับผมอันเนี้ยเป็นมือซ้ายหลุดมา2นัดแล้วก็1 2 3 4 5 6ทั้งหมด8นัดนะครับก็มือซ้ายเนี่ยมันวืดแต่มือก็เข้าหมด เป้าเนี้ยประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วแต่เนี้ยก็ต้องบอกว่าผมกับปืนเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยนะเดี๋ยวลองให้ดูชุดหนึ่งจะ เป็นลูก NRC นะครับ ตัวละแบบ ครับ ก็ปืนเนี่ยแม่นมากนะครับถ้ายิงช้านะแต่ว่าชีวิตจริงอะมันยิงช้าไม่ค่อยได้ผมก็ยิงเร็วนะครับเดี๋ยวก็จะดึงนะครับดึงแบบสาวๆยิงด้วยมือซ้ายนะครับ 4 นัด ลอยขึ้นไปครับมือซ้ายจะเป็นอย่างเงี้ย เข้าไปกลุ่ม มือขวาครับมือซ้ายนัดแรกอาจจะชอบลอยครับ
เอายัง
เกาะกลุ่มได้ดีเลยเกาะกลุ่มได้ดีเลย
นั่นเห็นไหม
เกาะกลุ่มได้ดีเลย
แจ๋วเลยเห็นไหม
ครับผม
อันนี้ผมยิงเร็วมากนะผมไม่ค่อยได้เล็งนาน มาดูเป้าครับ อันนี้เป็นเป้ายิงช้านะเดี๋ยวมีหลุดไปซ้ายขวาหน่อยหนึ่งข้างบนหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะยิงเร็วนะครับก็จะด้วยลูกหัวดำนะครับหัวดำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่มาดู เห็นไหมเขาจะวางตรงกับลำกล้องพอดีเลยแล้วเรา นับ
เอานี้ได้นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคอันนี้มันเหลือเม็ดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบรรจุมาอันนี้ก็ไป4 นัดนะครับมือขวานะครับดึงเนี่ยง่ายมากโอเคมาดู นะครับ4 นัดยิงเลื่อนไหล การยิงเร็วอ่ะ ถ้าคนไม่เคยยิงก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะทำไมมันเละเทะอย่างนี้ไม่ใช่นะครับตัวคนเนี่ยในหุ่นเงาเนี่ยมันแค่มือผม มันก็ยังเข้าอยู่นะครับคนไม่เคยฝึกยิงเร็วอ่ะเวลายิงจริงๆอ่ะมันไม่เข้าเลยนะครับ ยิงเข้ายากคุณไปลองเอาเองนะครับแต่ถ้าครับโอเคไหนลอง กดครับ โอเคเล็งครับเอาตามสบายเลยครับ ผมจะถ่าย ปืนครับ ยิงเข้าไปครับ อันนี้เป็นตัวสตรีนะครับธรรมดาก็จะ เด้งรู้สึกว่าปืนมันจะ ดูเดือดนิดหนึ่ง โอ้ยขึ้นหัวตากล้องครับ โอเคนี่ก็เป็น feeling ปืนครับ ก็ ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ หล่อปืนพระเอก